ได้เลย ก็กราบเรียนครับในช่องซูเปอร์เก่งครับ ก็มาตัดสดผมหน่อย ผมได้ดูยอดดูคนดูและคนดูอย่างเยอะเลยผู้ชม เยอะจริงคนดูล่าสุดมา ก็คนดู600 644คน ที่ได้ดูซีรีส์เรื่องเนี้ย ไม่ต้องเป็นซีรีส์ดิ โอ้โห นี่ว่าเนิร์ดดิไม่เอ้ยไม่น่าเป็นพระเอกเลยพระเอกไม่ร่างเป็นฮอลโลยังเท่กว่าอีก เอิม เป็นไง ดูดีหน่อย โอเคต่อไปใช่ตัวคนหนึ่งที่เป็น คู่ปรับในเรื่องบลีซไอ้ฮอลโลหมายเลข4อ่ะ คือจำได้คือจำเรื่องไงเพราะ เรื่องมันอ่ะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ทำดิทำยากไปก่อน ก็ขอบคุณนะครับที่มีคนดูเยอะกว่าไอ้ซีรีส์ที่เราทำตั้งนานอีกทำอย่างนานอ่ะ คนดูอย่างน้อยเลย อันนี้บ่นจริงนะว่า คือคนดูอย่างน้อย แต่ตัวละครตัวนี้ ก็เก่งนะ เก่งสามารถสู้กับพระเอกในร่างฮอลโลได้ฮอลโลพระเอกไม่สู้ก็ลำบาก ไม่ใช่พวก มันใหญ่บ้างใหญ่ไหมวะ ไม่รู้ดิ ตามสภาพเอาแล้วกัน ใช่ต้องใหญ่ แล้วจำได้ว่าตรงกลางมันเป็นสีดำ มันจำได้อยู่ และตรงนี้ โอ้ดีกว่าสอง ตรงๆนะจะได้ไม่ต้องเบี้ยว ตอนแรกคือกะให้ดีไซน์มือ มันยื่นออกไปข้างหน้าไงแต่ไม่รู้ว่ามันทำยังไง แต่ก็ขอบคุณนะ ที่แบบ <gasps> มีคนชอบแนวสร้างแถม แนวที่สร้างเป็นแนวแบบสร้างตัวละครในแอนิเมะด้วยแอนิเมะก็ดังๆเก่าๆอ่ะเช่นบลีชเทพมรณะวันพีซโทริโกะและโซมะแต่โซมะก็นำเป็นแอนิเมะเก่านะแถมจบไปตั้งนานเลยด้วย แต่ดันมาทำภาษาไทยเอาป่านนี้นะ เชื่อเหอะแม่งภาษาไทยแม่งควรทำตั้งนานเลยนะแม่งไม่ทำมาทำตอนปีนี้ ในสักครั้ง การเราดูภาษาไทยอ่ะโอ้โห ตอนถึงกี่ทุ่ม 19 19:30 ป๊าบรออย่างนานพอดูแค่ภาษาไทย อย่างภาษาไทยพอตรงเวลาปุ๊บ มาเลทอีกนะสู้ไหว ก็ต้องเตรียมตัวนานแหละไม่ได้เหมือนคอมเมเดอร์หรอก ที่แบบโอ้โหคอมเมเดอร์ รอดีกว่า มาไม่ได้ ทำไม่ได้ ยังจะมามาก เสียงมันก็รำคาญด้วยนะ เอ๊ะไม้ต้องตัดตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะ อ๋อ โอเค บอลโลกหมายเลขสี่ คุณดูช่องเราอ่ะชอบเรื่องบีดแน่นอน ไม่งั้นคุณดูจะไม่เยอะหรอกแถมคนดูก็ยังเยอะกว่าหลายๆคลิปที่ทำมาอีกนะ แต่ก็ไม่ใช่มีส่วนใหญ่ที่มีคนดูเยอะ จริงแต่คนดูเยอะส่วนใหญ่จะชอบแนวสร้าง ไม่ว่าเขาชอบเราบ้างแต่จะฟังคือว่าชอบดูก็คือ เรื่องบีดคือว่าตัวละคร ตัวไหนที่คนดูชอบ คือสองตัวนี้ที่คนดูบางคนน่าจะชอบแหละ ทั้ง อิจิโกะ ทั้งไอ้ บอลโลกไม้สี่ที่แบบแข็งแกร่ง แถมโอ้โหสู้ได้ยังสูสีด้วยนะ ก็น่าทึ่งว่า คนชอบตัวละครตัวนี้เยอะ เยอะพอกับ ไอเซนโซสุเกะ โอ้สร้างใหญ่เกิน แต่ในซีรีส์ออกแล้วนะ ชื่อ เอาแบบตรงนี้เลย โอ้โห ตัดออกเถอะ ไม่งั้น ไปเปลี่ยน โอ้ย ไม่น่าเลย ก็จะเอาดาบยืดขึ้นไปนะแต่ไม่รู้ว่าทำไงวะ ก็เหมือนเดิมนะแต่จะทำดาบมันยืดอะ คือยืดไปหาศัตรูอะ แต่จำหมวกได้อยู่นะว่าหมวกเขาเป็นไงหมวกโออิชิ แต่เราไม่ได้เป็นแฟนคลับ ของเรื่องบีนะคือเราฟังประวัติของที่เคยเล่ามาประวัติตัวละครประวัติดาบ แถมความสามารถก็ฟังด้วยนะ คือเราไม่ได้เป็นแฟนคลับเรื่องบีแต่เราได้ดูคลิปซีรีส์บีมั่งแหละได้ดูมั่ง แต่ไม่ได้เป็นแฟนคลับบีแต่ดูแค่ประวัติ ของตัวละครนั้นๆเฉยๆบอกเฉยๆว่าไม่ใช่แฟนคลับบีโว้ย แม่งมาทำเพราะว่า ในหัวคือมันคิดแต่เรื่องสองตัวละครเนี้ย คือจะสร้างเป็นแบบรูปปั้น ไม่ใช่รูปปั้นดิคือฉากต่อสู้อะ เป็นเอาดาบสองคนเนี้ยมาชนกัน แล้วนั่นดูดาบดิใหญ่เกินด้วย โอ้ อยู่ใกล้กันด้วย ป๊าด นาหน้าเอา <laughs> โอ้ยไม่ต้องเอาดาบชนกันแล้วมั้ง เออสร้างสักที นอน รำคาญเสียงฝนมากมันจะกลบเสียงเราพูดเลย สร้างแบบยืนปกติแล้วกันแบบยืนเลย ยืนเผชิญหน้ากัน เฮ้ยแต่ต้องมีดาบด้วยแล้วกัน แต่ดาบของตัวคนนี้ทำไม่ยากหรอกนะ คือ โกงดาบอะมันไม่ยากแต่กับอิจิโกะที่แบบต้องรู้ว่าโกงดาบมันเป็นรูปไหนก็เลยต้องฟังเพลงเอา เพลงเพลงหนึ่งมันมีซีนหนึ่งที่มีซีนโกงดาบด้วยโกงดาบเป็นรูปของ เยอรมัน ใช่ เป็นที่ นี่คือต้องดูดีว่ามันตรงกับในซีรีส์ไหม โอเคพอดีมั้ย โอเค พอดีนะมั้ง อุ้ยใช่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  ตัวคนนี้มันมีอะไรนั่นนั่นนั่น ลืมมาเลยว่า ตัวคนนี้แล้วล่างมันท่อนล่างมันอ่ะมันมีสีดำด้วย ลืมไปเลยนึกถึงเพลงมัน นึกถึงเพลงอ่ะมันจะมีท่อนล่างของมันด้วย มันถึงไม่ใช่มันถึงเสื้อผ้ามาใส่อ่ะท่อนล่างมันอ่ะมันมี ผ้าดำล้อมรอบ ปึ๊บ หนึ่งขึ้นได้ ก็ไม่ได้แย่หรอกนะที่ได้ทำตัวละคร แถมเป็นอนิเมะที่ คนดูบางคนนะน่าจะเคยดูมั่งแหละ ไม่งั้นคนดูจะไม่เยอะขึ้นหรอกดูดิคนดู ตั้ง664 เยอะกว่าคลิปที่เราทำไปอีก แม่งคลิปทำตั้งนานแต่ดันมาแพ้กับคลิป Minecraft แต่ถ้าทำคลิป Minecraft เป็นซีรีส์บ่อยๆแล้วก็สมองตาได้เพราะนึกไม่ออกว่าจะทำแนวไหนดี ไม่ใช่แบบซีรีส์เอง ยังมีทักทาง แต่ปีศาจล็อกโอ้โหคนไปได้หลายทางแถม มีปมยังไม่เคลียร์ด้วยนะ ยังไม่ได้เคลียร์ปมของแต่ละคนด้วยโอ้โห ถ้าตัวละครซีรีส์นี้ต่อนะ ปมแต่ละของตัวละครยังไม่แก้เลย แม่งที่ปมมาเยอะ โอเค ได้อะไรอย่างเงี้ย มั้งจำไม่ได้อย่างเงี้ยแหละแต่ โอเคเฉพาะ โอเค แต่หัวก็สีขาวแล้วกันดื้อๆอะไรอย่างงี้ สีขาวล้วนๆแล้วมือสีดำครึ่งหนึ่ง สาม ดีนะลืมเลยว่าสีขาวมันเป็นตรงไหน แต่สีดำตอนแรกว่าอยู่ตรง นี้ ไม่ได้ฟังเพลงมันด้วยนะก็เลยลืม ใช่ปะ ใช่มั้ง ตาสีเขียว เอิม ปัดไป โอ้ย ปรับสภาพปากด้วย มันก็ดำ แค่เดียวกัน เอาไปวาดนิ้วมือ รู้ดีไหมวะ ทุเรศสุดๆโอ้ยแม่งตัวเราก็ตัวเตี้ยด้วยนะ ไม่แก้อย่างละกันแต่อันนี้น่าจะอีกคลิปนึง แต่เราไม่ได้จะต่อนะคือแค่ลองดูใช่ว่า ไอ้ที่คุณดูชอบสร้างมานี่คุณดูชอบ แนวตัวละครนี้ไหมในสมอง คือเราคิดสองแง่คือ สองแง่สองงามไม่ใช่ดิ ว่า เห็นคุณดูชอบซีรีส์สร้างมาแล้วคุณดูชอบอย่างอื่นบ้างไหม โอเคเสร็จแล้วล่ะนึกไม่ออกว่าจะไปทำไปไหนดี ทางเท้านี่นะมั้ง ทางเท้าน่าจะทำอยู่ ทางเท้านี่ต้องทำไว้ใกล้ๆนะ และทำละครอีกตัวหนึ่งด้วย เป็นตัวละครผู้หญิงที่ ชอบเลย ครับ ใกล้เสร็จแล้ววะ แปลกๆออก แล้วคือซีรีส์เนี้ยเรา ก็ทำทางไว้ตรงไหนดี เอ๊ะ เมื่อกี้เสียงอะไร เอ๊ะเมื่อกี้เสียงอะไร ตอนหัวเป่าแต่ไม่ใช่นะ ทำไว้ตรงไหนดีฝั่งทางนี้ไปฝั่งนู้นแล้วกัน โอเคเดี๋ยวแก้ป้ายนี่แหละ แสบตาแน่มอนเตอร์ โอ้ย เฮ้ยต่อไปก็สร้างตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆพระเอก สร้างไม่ยากนะตัวละครตัวเนี้ย ทำป้ายออกกันละกัน ป้ายแล้วก็ไม้ บอกทาง แต่จะไม่เป็น ต้องมีทางจะได้ ด้านขวา เอ โอเค แน่ นี่ละใส่ เอิม เอ๊ะจะถามอีกคู่ทำไมวะฮาริโต ตื้อ โอเคอันนี้ นี่ บอกงี้เลยจะได้ไม่งง คนทำอย่างงง โอเคดูดีอันบนนี่ไม่รู้จะทำอะไร แต่ตัวคนเดินต้องทำ เอ๊ะช่วยสีขาวอันนี้ก็สีดำเหมือนกัน ลองทำ อีก ตัวละครในเสื้อสีขาว คือจำคือมันมีในเพจเปิดอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวมันก็จะบังในถนนที่เราทำ ยกข้างหลังเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเกะกะ เอาตัวไม่สูงมาแล้วกัน ตัดเลยแล้วกัน น่าจะ ประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยอยากจะทำซีรีส์แนวนี้เท่าไหร่ แนวสร้างบ้านแล้วก็สร้าง ตัวละครอ่ะ คือมันมีคนทำแล้วไงแถมแต่เราก็ไม่ใช่คนผู้เก่งกันด้วย คือทำเพราะว่าไม่งั้นคลิปก็ คือมันก็ค้างคานะว่าไอ้ แต่เราไม่อยากจะทำหรอก แม่งเดี๋ยวมีช่องมันม่วงดิ ไอ้ช่องปอกหมอนอ่ะที่เป็นรูปหน้าคนอ่ะ ที่แบบโชว์มือแล้วก็เอียงตัวไปด้าน ขวา ไอ้ตัวนั้นคนนั้นแหละที่ คือสร้างตัวละครได้ดูดีมากตั้งแต่1 วินาที10 วินาทีและเวลาไม่มีวันหมด เฮ้ยถ้าเราเกิดทำงานเดี๋ยวก็ไปกับคลิป แถมเป็นช่องเมคาเดียวกันด้วยนะ ถ้าเกิดไปทำงาน ก็ จะมีสิทธิ์ที่จะแบบ แฟนคลับช่องนั้นจะด่าว่าไอ้ขี้ก๊อป แม่งแฟนเรา แม่งแฟนคลับนั้นมีแฟนคลับ คือแฟนคลับช่องเราไม่มีเขามันดูเพราะว่า อะไรนี่เนี่ยไม่รู้เลยว่าแฟนคลับช่องเรามันดูเพราะว่าอะไร ไม่ได้เรียกกันแต่บอกว่าแฟนคลับเราแม่ง คือแฟนคลับก็จริงเหอะแต่ มันก็ไม่เรียกว่าแฟนคลับนะ แม่งดิ คือมันแค่มีคนมาเม้นก็มีนะ โอเค ทำแค่นี้แล้วกัน ทำไม่สวยมากหรอก ตรงปะ ก็ตรงอยู่นะ มาดีกว่า เดี๋ยวพอจบ คลิปนี้เสร็จปุ๊บถ้ามีคนดูเยอะอีกนี่ เราก็ไม่ไหวนะ ไม่งั้นเราก็จะเป็นคนช่องที่แบบไปก๊อปคลิปชาวบ้านเข้ามา เหมือนช่อง Skibidi อ่ะ โอ้โหคนทำ Skibidi เยอะมากแต่มันมีคนโนเยอะเพราะว่าอะไรเพราะกระแส แม่งมันไม่เพราะคิดเนื้อหาหรอกคลิปก็เหมือนกันนั่นแหละแม่งเอ้ย แม่งไม่ได้คนชอบเพราะว่าซีนใน Skibidi หรอก คือเขาชอบเพราะคือมันเป็นกระแสไง ถ้ากระแส Skibidi สแก สัก กระแสซิก พูดอะไรนะกระแสลาบูบู กระแสลาบูเหมือนกันแม่งมีคน ซื้อขายจนแบบ ขาดตลาดจริงอะแม่งพุ่งไปไกลแม่งมีคนจะซื้ออะแล้วก็มีคนจะปั่นราคาเอาโอ้โห คือให้ไม่มีกระแสนะแม่งไม่มีใครชอบ Skibidi หรอก Skibidi มันคือสำหรับเราอะเฉยๆมาก นั่นคือถ้าเราจะทำแนวนี้อีกอะ คือมือเราก็ไปก๊อปช่องสีม่วงอะ จะจำชื่อช่องไม่ได้และไม่อยากจะจำชื่อช่องนั้นด้วย ช่องสีม่วงที่ มีหน้าตาอยู่ครึ่งใบหน้าคือจะเห็นใบหน้าแค่เต็มใบหน้า นั่นแหละ แล้วก็ชูมือแล้วเขาก็ทำดูดีได้สวยกว่าแถมถ้าเราเกิดขอร้องให้เขาทำไอจิโกะในรูปแบบเขานี่โอ้โหดูดีกว่าช่องเราอีกช่องเราแบบสี่เหลี่ยมล้วนๆไม่มีอะไรแบบไม่สี่เหลี่ยม แม่งสี่เหลี่ยมทั้งนั้นเลยถ้าช่องเขามัน ก็ดังนี่นะแถมเขาทำดูดีกว่าเราด้วย แล้วก็น้ำตาล อันนี้มาบ่นเพราะว่าเดี๋ยวให้มีคนดูเยอะ มันจะถ้ามีคนดูเยอะเนี่ยก็จะทำต่อไปเกิดยิ่งทำต่อยิ่งแบบ คือเราไม่ใช่แบบช่องที่แบบก๊อปคนคอนเทนต์จากช่องอื่นนะ ไม่เหมือน Skibidi อ่ะ แม่งมีคนก๊อปเป็นว่าเล่เลยแห่จากกันคลิปเองมันมีอะไรดีมากวะทั้งคลิปของ ดูมสตูดิโอไอ้แบบช่อง Skibidi ที่ปกมันสีเหลืองอะ สงสัยว่า คือเองรอคอยทำตั้งนานเพื่อมาทำ Skibidi ครับ มีตัวละครไอ้เจ้า คือเขาสามารถทำซีรีส์เองได้นะ แบบคือถ้าเขาทำแบบซีรีส์แบบไปเดียวกับ Skibidi อะแต่ไม่ตามกระแส Skibidi น้อยมากที่คนทำแอนิเมชันส่วนใหญ่อะคือจะไม่ทำตามกระแส ดูดีแหละ เดี๋ยวทำไมมัน โอ้ ไม่สมส่วน ก็จะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดทำเหมือน Skibidi อ่ะไอช่องนั้นอะไอช่องแบบปกสีเหลืองที่แบบ มีรูปนาฬิหัวนาฬิกาไอหัวนาฬิกานั้นก็ได้แรงบันดาลใจจาก Twitter คนญี่ปุ่นที่ หัวนาฬิกาสี่เหลี่ยมด้วยนะเพิ่งรู้ไหมเนี่ย คือแฟนคลับมันจะเพิ่งรู้เลยว่าไอ้คนช่องนาฬิกานั้นอะคือเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่องคนญี่ปุ่นที่มีหัวนาฬิกาสี่เหลี่ยมมาตั้งแต่แรกแล้ว ทุเรศจังวะ ไม่สมส่วน แต่ถ้าเขาเกิดจะทำซีรีส์แบบ original เองนะเขาก็ทำได้แหละ แต่ไม่แม่งไปทำตามกระแสเขาอีกแถมช่องนี้บอกว่า คือรอคอยเพื่อมาทำ Skibidi เขาที่ Skibidi มันก็ดังนะ แต่เราสำหรับเราเองนั้นก็จริงแหละ เดี๋ยวพอหมดกระแสปุ๊บมีคนลืมเองแน่ ตั้งแต่ ซีรีส์เกมแหละ คือมีคนตามกระแสไอ้กุ๊กกี้มันไอ้กุ๊กกี้คือน้ำตาลอะมีคนตามไปเยอะมากนี่คือ พอหมดกระแสปุ๊บไม่มีใครเอาน้ำตาล มาขูดเล่นหรอก จริง เอามากินได้เฉย เอาตรงนั้นน้ำตาลมากินได้ปะไม่รู้ดิ น่าจะกินได้นะมั้ง เฮ้ย ให้มีคนดูเกิดชอบซีรีส์แนวนี้อีกนะ แต่ไม่ทำจะทำซีรีส์ Minecraft กับซีรีส์วาดรูปต่อแล้วกัน เฮ้ย มันเหนื่อย คือ ไม่ใช่เหนื่อย แต่เดี๋ยวถ้าทำบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวจะมีบางช่องอ่ะ จะด่าว่าไอ้คีกอล์ฟ ก็ขอจะคิดพี่นี้นี่กันแล้วกัน ลองตรงไหนดิอะไรนี่ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้นะผู้ชม GG Easy บ๊ายบาย